ตัวละครในวันพีซที่ว่ากันว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก Celeb ตัวจริง part 3ตัวละครมิสเตอร์ทูบอนเคบอนเคนะครับเขาเป็นสมาชิกระดับสูงของบาล็อกเวิร์กมี codename ว่ามิสเตอร์ทูปรากฏตัวในภาคอาณาจักรอาราบัสตาแฟนๆ One Piece นะครับต่างก็เห็นว่าเขาช่างเหมือนกับจิมแคร์รีจากเรื่อง Dumb and Dumber ที่ต้องบอกเลยนะครับว่าเหมือนจริงๆด้วยทรงผมที่เป็นหน้าม้านะครับซึ่งเหมือนขนาดที่คนลองเอามาแต่ง retouch ดู บอกเลยครับว่าเหมือนเป๊ะเลยครับ ต่อมานะครับ ตัวละครคาโปเน่เบชกัปตันแห่งกลุ่มฝ่ายแทงทางอาจารย์โอดะนะครับไม่เคยออกมาพูดว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากใคร แต่แค่ชื่อคาโปเน่อย่างเดียวก็น่าจะเป็นที่รู้กันแล้วนะครับว่าที่มาของตัวละครนี้เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากเจ้าพ่อชาวอิตาเลียนคนดังอย่างอัลคาโปนนั่นเองครับ นอกจากชื่อแล้วยังบวกกับโครงหน้าและลักษณะประจำตัว อย่างผ้าพันคอกับเสื้อโค้ทเข้าไป ก็คือถ้าไม่เหมือนตรงไหนนะครับ เอาปากกามาวงได้เลย และตัวละครสุดท้ายนะครับล็อบลุจิบอกเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้มีเซอร์ไพรส์แฟนๆชาวไทยนะครับเห็นก็ต่างกันพาอึ้งไปเลย เพราะนี่อาจารย์โอดะนะครับเขาได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างล็อบลุจิมาจากพี่เสกแน่ๆเลยครับเพราะมันช่างเหมือนซะเหลือเกิน ทั้งทรงผม หมวก และนกที่เกาะอยู่บนไหล่เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับ มีใครให้เหมือนกว่านี้อีกไหมครับ มาคอมเมนต์บอกเรากันได้เลย แต่จะว่าก็ว่าเชิงเทียนพี่เสกเนี่ยก็สวยดีเหมือนกันนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง